สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรมาทานอาหาร วันหยุดนะคะ พอดีที่บ้านย่าพรมีญาติมา พักด้วยหนึ่งคนย่าพรก็เลยพาเขามาเลี้ยงอาหารที่ร้านอาหารหอมละมุนค่ะ นี่ย่าพรก็สั่งสตรอเบอรี่ปั่นมาหนึ่งแก้ว รสเปรี้ยวมากกว่าหวานนะคะ สตรอเบอรี่แก้วนี้ ย่าพรขอให้ท่านผู้ชมดูไปกับย่าพรนะคะ แล้วก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ย่าพรบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็น ปังเย็นภูเขาไฟค่ะ แก้วนี้59 บาทย่าพรรู้จำได้เลย เพราะย่าพรเป็นคนสั่ง ข้างล่างเขาก็เป็นขนมปังค่ะ ข้างบนเขาก็ราดเห็นไหมคะ ราดช็อกโกแลตราดโอวัลตินอะไรเขา ก็เป็น ปังเย็นภูเขาไฟค่ะ แล้วเขาก็มีนม ร้านนี้นี่มีอาหารเยอะแยะมีขนมก็เยอะนะคะ อันนี้ก็เป็น ยำค่ะยำรวมมิตรค่ะ มีทั้งวุ้นเส้นมีทั้ง ปลาหมึก แล้วก็มี กุ้ง มีหอย อยู่ในจานนี้นะคะ เขาก็รวมๆกันมาค่ะ เขาก็เลยเรียกว่ายำ รวมมิตร เสร็จแล้วจานนี้ก็เป็นสเต็กหมูค่ะ สเต็กหมูจานนี้89 บาทค่ะ ย่าพรจำแม่นอันนี้ เพราะว่าทานบ่อย เขาก็จะมีหมูมา2 ชิ้น แล้ว ก็มีสลัดมาเห็นไหมคะ มีขนมปังมา จานเนี้ย89ค่ะ ถ้าเกิดไปทานร้านอื่นก็ไม่ได้นะคะ ร้านนี้เขาขายถูก ตอนนี้ก็เป็นข้าวผัดกุ้งค่ะ ข้าวผัดกุ้งนะคะ ก็มีไข่ด้วยนะคะ ก็มีแครอท มีกุ้ง ต่อมาจานนี้ก็เป็นกะเพราทะเลค่ะ กุ้งกับปลาหมึกค่ะ ไข่ดาว อาหารจานนี้คืออาหารโปรดของครอบครัวยะพรค่ะ มากี่ทุกครั้งทุกครั้งก็ต้องมีคนสั่ง กะเพราทะเลไข่ดาวเนี่ยทุกครั้งเลยค่ะ เพราะว่ารสชาติเขาทำอร่อยนะคะ ก็เลยสั่งกันเป็นประจำเลย คนนั้นทานบ้าง คนนี้ทานบ้างก็แล้วแต่ จานนี้เป็นมาม่าผัดขี้เมาค่ะ ก็ผัดใส่กุ้งกับปลาหมึกอีกค่ะ มาม่าผัดขี้เมานะคะ เขาก็ทำอร่อยค่ะ วันนี้เราทานของไปทั้งหมดเนี่ย800กว่าบาทนะคะ800นิดๆวันนี้ไม่แพงค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยได้สั่งขนม จานสุดท้ายก็เป็นหอยทอดกระทะร้อนค่ะ หอยทอดกระทะร้อนนี่เขาก็มีความกรอบนะคะ อร่อยค่ะ กรอบ เพราะเขาจะเอากระทะนี่แหละลงไปทอดเลยค่ะ เทหอยแป้งแล้วก็ไข่ลงไปเนี่ยผสมกันใส่ลงไปในกระทะนี่แหละค่ะทอด ทอดจนสุกเขาถึงจะเอาขึ้นมาใส่ถาดไม้แล้วก็มาเสิร์ฟ ยายพรขอขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายพรนะคะ สวัสดีค่ะ